How to ใช้ let กับ let's สรุปกฎแบบเข้าใจง่ายในคลิปเดียว เรามาเริ่มกันที่ let ก่อนเลยนะคะคำศัพท์คำนี้มีคำแปลว่า ปล่อย หรืออีกหนึ่งคำแปลก็คือ อนุญาตให้ใครทำอะไร ซึ่งโครงสร้าง let จะต้องตามด้วยกรรม ซึ่งกรรมเนี่ยจะเป็นคำนามก็ได้ หรือเป็นคำสรรพนามก็ได้ แล้วก็ตามด้วย verb ที่อยู่ในรูปของ base form ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากเราอยากจะบอกว่าให้ฉันแนะนำตัวนะ เราก็จะพูดว่า let me introduce myself ให้ฉันช่วยนะ let me help you และประโยคที่เราพูดบ่อยๆ นั่นก็คือ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป let it be หรือแม้แต่คำคมที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินกัน Don't let your dreams be dreams อย่าปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันต่อไป จะเห็นว่าโครงสร้างของ let นะคะ เราสามารถฝึกใช้ได้หลายแบบมาก ๆ ทีนี้เราลองมาดู let's กันบ้างนะคะ เพียงแค่เติมเสียง s ข้างท้ายนะคะ เราก็จะได้คำนี้ ซึ่งมันจะใช้ในการชวน เหมือนกับคำแปลว่า กันเถอะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูอยากจะบอกว่าเรามาคุยกันเถอะ Let's talk ทีนี้เราคุยกันมาเยอะแล้ว เราลองขึ้นมาทำให้มันเป็นจริงกันเถอะ Let's do it ไปกันเถอะ Let's go จะเห็นว่านะคะ let's จะตามด้วย verb ที่อยู่ในรูป base form ได้ทันที เหตุเพราะว่า let's เป็นตัวย่อนะคะระหว่าง let กับ us รวมร่างกันเรียบร้อย ดังนั้นเราจึงจะไม่ใส่คำนามหรือใส่กรรมตามหลังได้อีก ทีนี้นะคะ นักเรียนของครูอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะทำไมบางทีนะคะ ที่เราถามอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องใช้ความคิดหรือใช้เวลาในการประมวลคำตอบทำไมฝรั่งถึงตอบเรากลับมาว่า let's see มันแปลว่าอะไร Let's see นะคะ มันไม่ได้แปลว่า มาดูกันเถอะ แต่มันแปลว่า ขอคิดก่อน หรือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราอยากจะบอกคนที่ถามเลยเรามา แต่เราไม่มั่นใจในคำตอบ ให้เขาให้เวลาเราในการประมวลความตอบ เราก็จะบอกเขาได้ว่า let's see หรือ let me see หรือจะพูดแบบยาวก็คือ let me think about it ทีนี้ครูมั่นใจแล้วว่านักเรียนของครูรู้ถึงความต่างระหว่าง let กับ let's กันแล้ว เราลองมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันเถอะ ถ้าครูอยากจะบอกว่า ให้ฉันช่วยเธอ ครูจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ระหว่าง A let me help you หรือ B let me help you พิมพ์คำตอบไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ
หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจบอกครูหน่อยว่าชอบคลิปนี้ หรือกดไลค์กดแชร์ให้ครูหน่อยสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ